แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สองนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะเป็นประจำทุกวันนะคะเป็นการทำนายดวงเพื่อเป็นแนวทางนั่นเองนะคะและก็ไม่พูดไปได้นะคะพี่น้องท่านไหนที่มีโชคมีลาภป้าหมอก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะใครที่ไม่มีโชคมีลาภในวันนี้ก็อย่าน้อยอกน้อยใจไปนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเรานะฉะนั้นแล้วนะคะประเดี๋ยวก็จะถึงเวลาของเรานะบุญเก่าเราทำบุญใหม่เราต้องทำเพิ่มนะคะพี่น้องค่ะนะเราถึงจะมีโชคมีลาภเข้ามาแต่ขอให้มีโชคมีลาภในเรื่องของการงานสุขภาพแข็งแรงความรักความสัมพันธ์เอาแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็นะคะใครที่ต้องการนะคะอ่าดูแนวทางนะคะเลขของคุณป้าแดงในเลขรายวันเลขนำโชครายวันและก็ขอบอกว่าปังๆมากนะคะ <laughs> พี่น้องถ้าจะพิสูจน์ก็เข้าไปในกลุ่มนะคะ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นที่หน้าจอนะคะหรืออยู่ใต้ลิงก์นะคะพี่น้องคะอยู่ใต้ลิงก์นะคะพี่น้องคะใต้ช่องของเรานั่นแหละค่ะคลิกเข้าไปนะคะก็จะมีลิงก์ ไอ ดี ไลน์ พี่น้องเข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะคะคุยกับป้าแดงได้เลยนะคะอ่ารู้สึกว่าจะตัวเลขจะปังปังมากแม่เอาว่าอย่างนั้น <laughs> นะคะในเลขรายวันนะคะของคุณป้าแดงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะเอาเป็นแบบนั้นกันแล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ เหมือนกันนะคะเออ ไอ ดี ไลน์ ของคุณป้าหมอนะคะก็อยู่ใต้คลิปนะคะพี่น้องค่ะนะคลิกเข้าไปที่มุมนะด้านล่างของคลิปนั่นเองนะเราก็จะเห็นรายละเอียดนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะนะเอาเป็นแบบนั้นกันอ่าแล้วก็มาดูกันนะในวันนี้เนี่ยป้าหมอก็จะวิเคราะห์นะคะในเลขนำโชคนะคะให้กับในคลิปดวงรายวันเลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเราก็จะได้เอ่อจะได้รู้นะคะในการลงทุนลงหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเอ่อที่พี่น้องคิดที่จะเสี่ยงในแต่ละวันนั้นเนี่ยก็ดูเป็นแนวทางได้นะคะเออดูเป็นแนวทางได้นะเป็นก็เรียกว่าแนวทางในการตัดสินใจนั่นเองค่ะโดยที่เราไม่ประมาทนะคะพี่น้องมันจะได้ไม่เสียหายเนาะเอาละมาดูกันค่ะเออมาดูกันนะคะพี่น้องค่ะนะมาดูพี่น้อง วันอาทิตย์ก่อนค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยขออนุญาตจับให้แทนนะคะจำนวนสี่ใบด้วยกันนะคะเหมือนเดิมเนาะเปิดหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะเออหลายท่านก็คงที่จะมีโชคมีลาภเข้ามานะที่ผ่านมานะคะนี่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่เยอะก็ตามแต่มีเงินเข้ามาแน่นะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนอย่างไม่มีแปลนนะอาจจะทำกิจทำการนะคะหรือไปประสานงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะพี่น้องจ๋านะระมัดระวังด้วยนะขับรถอย่าเร็วนะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะรีบเร่งแล้วก็ใจร้อนไปหน่อยหนึ่งนะคะนะส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนะในบุตรหลานในคนรักก็ยังคงโอเคอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะส่วน มาดูแนวทางเลขนำโชคนะคะก็บอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์เนาะจะมีเด็กนะคะจะมีเด็กนะคะนำนะคะช่องทางในเรื่องของการเงินให้กับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะหรือนำโชคลาภมาให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะได้เงินจากเด็กที่มีอายุน้อยกว่านั่นเองและอีกไกด์ไลน์นึงนะคะบอกว่าได้จากเลขรถพาหนะของเรานะหรือมาจากการเดินทางนะคะเลขนะคะนำโชคเนี่ยมาจากการเดินทางเป็นหลักของพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เอาว่าอย่างนั้นค่ะพี่น้องค่ะโอเคไหมคะนี่และ ไพ่ยิปซีให้เลขนำโชคหน้าไพ่นะคะเลขอะไรในวันพรุ่งนี้นะคะมีเลขหนึ่งเจ็ดนะคะและก็ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดและก็หนึ่งห้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะจำนวนสี่ใบด้วยกันค่ะ เออสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์ก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะในวันพรุ่งนี้อาจจะยุ่งงานเป็นพิเศษนะคะมีไอเดียที่จะขยับขยายในส่วนของการงานนะคะในส่วนของการงานดูว่ายังไม่เป็นระบบระเบียบนะคะยังไม่เข้าใจในระบบงานนะคะและส่วนของบริวารก็ยังยุ่งเหยิงนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่ายังไงแล้วในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือในเรื่องของบริวารก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้ดั่งใจกันอยู่นะคะนี่สำหรับ The Lover ดูว่าจะยุ่งนะคะแค่นั้นน่ะไม่มีอะไรที่จะเสียหายสักเท่าไหร่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์นะคะดีเด่นในเรื่องการงานแต่ว่าใครที่ทำงานใหม่หรือทำงานร่วมผู้อื่นเราก็จะต้องศึกษานะคะระบบการทำงานของหน่วยงานนั้นๆหรือศึกษานะคะลักษณะนิสัยของเพื่อนร่วมงานนะหัวหน้างานนะว่าอย่างนั้นนะเราจะได้ไม่ขัดแย้งกันค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนถามว่าในวันพรุ่งนี้นะเด่นไหมในเรื่องการลงทุนลงหุ้นนะคะลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนาะเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเออก็ถามว่า ได้ไหมในลักษณะไพ่แบบนี้นะคะดูว่าจะไม่โดดเด่นมากนักนะคะแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะคะและก็ถามว่าถ้าต้องการนะคะเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนก็มาจากนะคะที่อยู่อาศัยบ้านช่องของเรานะคะนี่นะคะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยจะให้โชคลาภเรานะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะนี่ไกด์ไลน์เดียวค่ะในวันพรุ่งนี้นะถามตัวเลขหน้าไพ่นะคะให้เลขอะไรในวันพรุ่งนี้นะคะมีเลขสี่ห้านะคะและก็ห้าหก สี่ห้าห้าหกค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะเออพี่น้องวันอังคารขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะพี่น้องวันอังคารนั้นในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะพี่น้องค่ะนะบางท่านอาจจะต้องพักร่างพักผ่อนเนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายนี่เห็นไหมคะนี่นะสุขภาพไม่ค่อยที่จะดีนะคะแล้วก็มีความตึงเครียดนะคะอารมณ์ไม่ปกตินะคะใครที่พักผ่อนได้จะดีนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะดูว่าจะไม่โอเคจริงๆด้วยนะคะแล้วก็ส่วนในเรื่องของ เอ่อลูกค้านะใครที่เป็นเจ้าของกิจการติดต่อประสานงานอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยนะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ใครขายของออฟไลน์ออนไลน์นะก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนละค่ะนะถือว่าโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้นะและอาจจะมีเกณฑ์เดินทางสำหรับบางท่านนะคะนี่ได้โดยแล้วก็ประสบความสำเร็จเจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนในเรื่องของ นะถ้าจะมีโชคลาภเนี่ยถามว่าโชคลาภมาจากไหนก็คือมาจากลูกค้านะคะมาจากลูกค้าหรือมีคนส่งข่าวเข้ามานะคะนี่ถ้าจะถามว่าตัวเลขมาจากไหนก็เช่นเดียวกันก็คือมาจากนะมีคนส่งตัวเลขนะคะอ่านำโชคมาให้กับพี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้นี่อย่างนี้นะคะอ่าหรือมาจากออนไลน์ก็ได้นะคะมีคนส่งมาให้ว่าอย่างนั้นนะคะและก็ถ้าจะถามตัวเลขหน้าไพ่นะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารมีตัวเลขอะไรบ้างนะมีเลขสองห้านะคะแล้วก็สี่สามค่ะสองห้าสี่สามค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแนวทางเนาะนำไปปรับใช้นะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้เออพี่น้องวันพุธกลางวันนะก่อนหน้านี้มีเงินเข้ามามีโชคมีลาภนะคะราชินีเหรียญเห็นไหมคะนี่นะและบางท่านก็อาจจะวางแผนหาช่องทางในเรื่องของการเงินนะคะหารายได้เพิ่มนี่ประมาณนี้แล้วก็ยังไม่ลงมือทำก็ทำได้เลยนะคะและใครออกเดินทางไปทำหาหากินไปค้าขายไปติดต่อเจรจานะคะสำเร็จนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันพุธกลางวันนะใครออกเดินทางและยังลังเลอยู่ในวันพรุ่งนี้เดินทางได้เลยค่ะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะมีเงินเข้ามือในวันพรุ่งนี้นะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะอาจจะไม่ได้ดั่งใจกับบริวารนะคะฉะนั้นแล้วอารมณ์สำคัญนะถ้าสมมุติเราอารมณ์ไม่ปกติกับบริวารนะโชคลาภก็จะหายนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวค่ะนะในวันพรุ่งนี้ถามว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาไหมมีค่ะเนาะมีค่ะสวยเนาะเอออย่างนี้นะแล้วถามว่าตัวเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราเองค่ะนี่นะคะมาจากเลขประจำตัวของเราเองนะคะอืมใกล้ลายเดียวค่ะเป็นเลขอายุก็ได้หรือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะมาดูเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขสี่เจ็ดนะคะแล้วก็ห้าสี่ สี่เจ็ด ห้าสี่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะเป็นแนวทางอ๋อเอาอย่างนี้กันค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องของความลับถ้าก่อนหน้านี้พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะมีปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้นะคะเก็บอะไรเอาไว้คนเดียวแล้วก็เป็นภาระหนักๆนะคะแล้วก็ไม่สามารถบอกใครได้ก็ระวังความลับจะถูกเปิดเผยนะคะพี่น้องจ๋านะอ่ะและก็มีความรู้สึกว่าเราจะติดดาบแก้ไขไม่ได้อันนี้ป้าหมอแนะนำนะคะไพ่ก็แนะนำเหมือนกันว่าเราจะต้องขอความช่วยเหลือนี่เราจะต้องขอความช่วยเหลือนะคะเราจะรับภาระไว้คนเดียวดูว่าจะหนักแล้วล่ะค่ะนะเราต้องขอความช่วยเหลือและคนที่จะให้ความช่วยเหลือเราได้ก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความรักความเมตตานะคะพี่น้องจ๋านะนี่คือแนะนำโดยไพ่ยิปซีโอเคนะคะอ่าและก็ระมัดระวังบริวารจะทิ้งภาระไว้ให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนละค่ะในวันพรุ่งนี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเด้อนะคะพี่น้องค่ะนะระวังมากเลยในวันพรุ่งนี้หลายเรื่องอยู่ทราบพี่น้องวันพุธกลางคืนนะส่วนถามในเรื่องของโชคลาภนะคะเด่นไหมยังก่อนค่ะนะคะแต่อันนี้เฉพาะบางคนนะคะเฉพาะบางคนและถ้าถามว่าต้องการเลขนำโชคนะคะอ่ามาจากไหนในวันพรุ่งนี้ก็บอกว่ามาจากพี่น้องวันพุธกลางคืนทำบุญให้ทานและขอขอพรเอาไว้นี่ว่าอย่างนี้นะคะนี่อย่างเช่นเหมือนกับว่าไปทำบุญลงศพแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซี อ่ะก็จะมีอ่าหมายเลข ซี เอ็ม ซี ก็ได้หรืออย่างไรเนี่ยนะคะเออเป็นเลขนำโชคหรือนะคะทำบุญกี่บาทกี่สตังค์อะไรเงี้ยเอามานะคะลงทุนได้ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเนาะมีโอกาสถูกเหมือนกันค่ะอืมอันนี้เป็นไกด์ไลน์นะคะและตัวเลขหน้าไพ่ในวันพรุ่งนี้เลขอะไรคะมีสองศูนย์ค่ะ และก็สี่เจ็ดค่ะสองศูนย์สี่เจ็ดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสีเศษสีส้มบ้างนะจ๊ะในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันเป็นแนวทางจ้ะนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะนี่นะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ได้เงินมาแล้วก็เสียเงินเนาะนะคะเสียเงินแบบคว่ำๆเลยพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะได้เงินมาแล้วนะอ่าอาจจะมีโชคมีลาภหนักๆหรือได้เงินปันผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องขาได้แน่พี่น้องวันพฤหัสบดีนะแต่ว่าระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะเสียเงินแบบคว่ำๆเหมือนกันนะด้วยเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะคะอย่างเช่นบริวารนะคะทำให้เราเสียเงินกับบริวารนะคะและก็มีในเรื่องของกฎหมายเข้ามาด้วยนะคะพี่น้องขาระมัดระวังให้ดีนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเดียวค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะเออใครที่ยังไม่มีอะไรในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรระมัดระวังนะคะก็คือเรื่องของว่าจะต้องเสียเงินหนักๆและมีพันธะในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังอย่างดีเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ป้าหมอทำนายเรื่องเดียวค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเงินและเรื่องของพันธสัญญาเกี่ยวกับกฎหมายค่ะเอาอย่างนั้นกันค่ะและถามว่าในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามาไหมถ้าขึ้นสิบเหรียญนะคะมีโอกาสนะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะเออแต่ลงทุนนั้นเนี่ยไม่ค่อยที่จะดีเนื่องจากว่ามีสิบดาบเข้ามานะคะแล้วก็มีห้าเหรียญเข้ามาด้วยนะตรงนั้นถ้าลงทุนต้องระมัดระวังให้ดีนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้อ่าและถามว่าต้องการเลขนำโชคนั้นไพ่เขาชี้แนวทางว่าเป็นเลขมาจากไหนนะคะก็คือเป็นเลขที่อาจจะมาจากเลขอายุของบรรพบุรุษของเรานะคะเออเครือญาติเราที่ซึ่งอาจท่านอาจจะเสียชีวิตไปแล้วอาจจะเป็นเลขอายุของท่านก็ได้จะให้โชคลาภเรานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่ะไกด์ไลน์เดียวค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขอะไรมีหนึ่งศูนย์นะคะและก็ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะศุกร์ทุกวันเป็นแบบไหนคะเออเป็นไงพี่น้องวันศุกร์ถูกหวยบ้างไหมคะถูกรางวัลหรือเปล่าแน่ถูกแน่นอนค่ะถูกแน่นอนค่ะและก็ยังคงดวงดีต่อเนื่องนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ดวงดีหนักๆเลยคือพี่น้องวันศุกร์แล้วถามว่าดวงดีหนักๆนะก็คือเรื่องเงินทุนเรื่องของการเงินเรื่องของบริวารนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่คิดเอาไว้ในหัวจะประสบความสำเร็จอะไรที่สิ้นหวังไปแล้วก็จะมีความหวังนะคะพบทางออกทางสว่างป้าหมอพูดโดยรวมเพราะดีหมดเลยนะคะในทุกเรื่องในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภหนักๆลงทุนได้ค่ะพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะโอเคนะคะนี่ค่ะและก็บอกว่าถ้าจะถามว่าเราจะมีโชคมีลาภเนี่ยโชคลาภมาจากไหนตัวเลขมาจากไหนนะคะคือโชคลาภมาจากเด็กนะคะเด็กบุตรหลานนะคะคนรักแน่ของเรานี่อย่างนี้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะใกล้ลายเดียวนะคะนี่ใครที่มีเด็กมีลูกหลานเนี่ยก็จะนำโชคลาภมาให้พี่น้องวันศุกร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้โอเคโอเคค่ะอ่ะ เลขนำโชคในวันพรุ่งนี้นะคะ ของพี่น้องวันศุกร์คือเลขห้า สองหนึ่งเก้าค่ะห้าสองหนึ่งเก้าค่ะขอขอให้พี่น้องวันศุกร์เฮงๆค่ะ ในวันพรุ่งนี้สวยงามมากค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะเป็นแนวทางว่าอย่างนั้นอย่างนั้น เออนะอ่ะหัวห้อยหัวทิ่มหัวห้อยหัวทิ่มพี่น้องวันเสาร์หัวห้อยหัวทิ่มแฮงแมนนะคะ นี่ในวันพรุ่งนี้ไม่ค่อยสวยงาม เนื่องจากว่าอาจจะตึงเครียดนะคะ เคลียร์ค่าใช้จ่ายไม่ลงตัว <laughs> นะคะแต่ยังไงแล้วพี่น้องคะมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วล่ะค่ะนะเริ่มเดือนใหม่นะคะ อดทนหน่อยหนึ่งในวันพรุ่งนี้ถ้าลงทุนลงหุ้นร่วมหุ้นร่วมทุนกับใคร ระมัดระวังนะคะ พี่น้องจ๋านะเออ มันไม่ได้ดังที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะระมัดระวังให้ดีนะคะ หรือหยุดเอาไว้ก่อนจะดีค่ะ นะคะ และก็ในลักษณะของการที่ขอความช่วยเหลือใครเอาไว้ ก็อย่าไปหวังสักเท่าไหร่นะคะ พี่น้องคะคนที่จะขอคนที่จะช่วยเหลือเราในวันพรุ่งนี้คือคนในครอบครัวเท่านั้นละค่ะพี่น้องวันเสาร์ถ้าจะขอความช่วยเหลือ ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงคิดว่าไม่ได้ค่ะเพราะขึ้นสามดาบแต่คนในครอบครัวนี่คุณพ่อคุณแม่บุตรหลานนะ พี่น้องในครอบครัวก็จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์อยู่เป็นอย่างดีค่ะ โอเคนะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเด้อเนาะใครที่มีโรคประจำตัวนะปวดหัวปวดไมเกรนนะคะระมัดระวังนะคะไขมันความดันในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะเครียดมากเลยพี่น้องวันเสาร์เพราะนั้นถ้าเครียดโชคลาภหายนะคะ พี่น้องค่ะนะเออเอาอย่างนั้นกันห้ามเครียดเลยเอาละคราวนี้ถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมลงทุนลงหุ้นได้ไหมหยุดไว้สักวันจะดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะหรือถ้าจะเสี่ยงก็น้อยๆค่ะอ่าแต่ถามว่าถ้าจะต้องการเลขนำโชคเนี่ยไพ่เขาชี้แนวทางมาเนี่ยนะคะเป็นไพ่เออเป็นเลขอะไร นะเป็นเลขมาจากไหนก็คือมาจากเซนส์พิเศษแรงๆของเราเองนะคะเกิดจากการคำนวณของเราเองนะคะเห็นอะไรก็ดูว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคไปหมดอย่างนั้นได้เลยนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์อ่าเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะหนึ่งสองหนึ่งสองหกสามค่ะหนึ่งสองหกสามค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะและก็มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ